ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะถึงมือคนไทย ห้าสิบ ล้านคน เกิดเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงตั้งแต่ระดับฐานรากกระจายไปยังพื้นที่ทั่วประเทศ ก่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย การสั่งผลิตสินค้า การจ้างงาน และหมุนกลับมาเป็นเงินภาษีให้กับภาครัฐเพื่อ
ประชาชนคนกินข้าวแกงลูกเด็กเล็กแดงต้องการอาจจะไม่ใช่พายุเศรษฐกิจก็ได้ เขาอาจจะต้องการลมใต้ปีกคนตัวเล็กๆที่ต้องทำงานแบบละเอียดทำงบประมาณอย่างละเอียดทำยุทธศาสตร์อย่างละเอียดไม่ได้ต้องการใหญ่ๆที่จะพาประเทศไปสู่ความเสี่ยงในระยะยาว
ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะถึงมือคนไทย ห้าสิบ ล้านคน เกิดเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงตั้งแต่ระดับฐานรากกระจายไปยังพื้นที่ทั่วประเทศ ก่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย การสั่งผลิตสินค้า การจ้างงาน และหมุนกลับมาเป็นเงินภาษีให้กับภาครัฐเพื่อใช้การลงทุนเพื่อสร้างขีดความสามารถให้กับประเทศต่อไป ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลได้ประกาศวิสัยทัศน์ Next Light Thailand ของประเทศไทย เป็นเป้าหมายของการพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง ทางเศรษฐกิจของ แปด ด้านได้แก่ ศูนย์กลางการท่องเที่ยว ศูนย์กลางการแพทย์และสุขภาพ ศูนย์กลางเกษตรและทหาร ศูนย์กลางการเงิน <coughs> ศูนย์กลางการบิน ศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาค ศูนย์กลางการผลิตยานยนต์แห่งอนาคต ศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัล และ <coughs> บนบนการพัฒนา หก พื้นฐานที่สำคัญได้แก่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลเพื่อความโปร่งใส ความเสมอภาคเท่าเทียม ความสะอาดและปลอดภัย ระบบขนส่งที่เข้าถึงและสะดวก การศึกษาและเรียนรู้สำหรับทุกคนและพลังงานสะอาดและมั่นคง กลยุทธ์การมุ่งไปสู่ แปด ศูนย์กลางคือการต่อยอดจุดแข็งของประเทศ ด้านต่างๆ เช่นสถานสถานที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม ทักษะของคนไทย โครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมในปัจจุบันที่
ที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้น จี ดี พี แต่ในขณะเดียวกันมันต้องลดความเหลื่อมล้ำด้วย เขาพูดถึง การทำนโยบายการทำงบประมาณที่คำนึง ไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ระยะสั้น แต่ความเสี่ยงระยะยาวนะครับ ไม่ได้คิดแค่การโปรยเงินจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนบางทีบางครั้งอาจจะไม่ได้เจาะจงเฉพาะจาก well being budget อันนี้อันเดียวนะครับ แต่บางทีบางครั้งสิ่งที่ประชาชนคนกินข้าวแกงลูกเด็กเล็กแดงต้องการอาจจะไม่ใช่พายุเศรษฐกิจก็ได้ เขาอาจจะต้องการลมใต้ปีกคนตัวเล็กๆที่ต้องทำงานแบบละเอียดทำงบประมาณอย่างละเอียดทำยุทธศาสตร์อย่างละเอียดไม่ได้ต้องการใหญ่ๆที่จะพาประเทศไปสู่ความเสี่ยงในระยะยาวแต่ต้องการโครงการที่ใส่ใจโครงการที่ไม่ได้มองข้ามพวกเขาเล็กๆเล็กรวมกันจากล่างขึ้นบนบางทีเศรษฐกิจมันก็โตได้และลดความเหลื่อมล้ำไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมถึงอยากใช้เวลาที่เหลือตอนนี้ครับท่านประธาน เวลาของทุกท่านในที่นี้มีค่าโดยการใช้กรอบการอภิปรายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประกอบไปด้วย สาม วาระและจุดประสงค์ด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ วาระที่หนึ่งผมต้องการที่จะประมวลครับต้องการที่จะประมวลให้ประชาชนที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสในการตามการอภิปรายของ ครับ ในเรื่องของสวัสดิการ งบของอุดหนุนเด็กเล็กอายุ ศูนย์ถึงหก หายไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนั่นคือเด็กเล็กกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนที่อาจจะหลุดออกจากระบบไปครับท่านประธาน มันคือสวัสดิการผู้พิการที่หายไปอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งคือผู้พิการเป็นแสนเป็นแสนแสนคนครับที่ไม่ได้รับ ขออภัยที่พิมพ์ผิดครับประมาณแสนแสนคนครับที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือและในการในขณะเดียวกันก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับที่ถูกอิกนอถูกมองข้ามไปงบดูแลไฟป่าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ป่าสงวนถูกตัดไปพันกว่าล้านทำให้ป่า เจ็ดจุดห้า ล้านไร่ไม่ได้รับการดูแล มันคือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น การกำจัดขยะอุตสาหกรรมในระยองครับของสสชุติพงศ์ที่โรงงานโรงงานเดียวในเขตของเขาของบกลางห้าร้อยกว่าล้านแต่งบประมาณปีหกแปดมีงบให้ทั้งประเทศสามสิบสองล้านบาท ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ให้ท่านประธานแล้วก็ทางครม.ได้ลองรับฟังดูนะครับว่ามันคุ้มค่ามันรอบคอบและมันดีกว่าการที่จะแค่กระตุ้นแค่การบริโภคอย่างอย่างเดียวหรือไม่ถ้าเอามากระตุ้นเกี่ยวกับเรื่อง การสร้างเศรษฐกิจและในขณะเดียวกันก็มาช่วยคนที่ถูกมองข้ามไปในการจัดงบประมาณครั้งนี้สุดท้ายผมเหลือเวลาอีกห้านาที